ธรรมเป็นสิกขา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ธรรมเหล่าไหนเป็นสิกขา กามาวจรกุศลจิต สหรคตด้วยโสมนัส สัมปยุตด้วยญาณ มีรูปเป็นอารมณ์ ละถึง มีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าสิกขา ธรรมเหล่าไหนเป็นสิกขา กามาวจรกุศลจิต สหรคตด้วยโสมนัส สัมปยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึงสหรคตด้วยโสมนัส วิปยุตจากญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยโสมนัส วิปยุตจากญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา สัมปยุตด้วยญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา สัมปยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นโดยมีการชักจูง ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากญาณเกิดขึ้น ละถึง สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากญาณ มีรูปเป็นอารมณ์ ละถึง มีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นโดยมีการชักจูงในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ธรรมเหล่านี้ชื่อว่าสิกขา ธรรมเหล่าไหนเป็นสิกขา ภิกษุเจริญมัคคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงรูปภพ ละถึง เจริญมัคคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงอรูปภพ ละถึง เจริญฌานอันเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อประหารทิฏฐิ เพื่อบรรลุปฐมภูมิ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น ธรรมเหล่านี้ชื่อว่า สิกขา อภิธรรมภาชนี จบ